สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการเสนาปริทัศน์อีกครั้งนะครับสำหรับช่วงแรกนี้เราได้นำภาพนักเรียนนายร้อยสหรัฐที่ไปศึกษาดูงานชุมชนและวัฒนธรรมไทยในจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งจัดขึ้นโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 32 สำนักงานพัฒนาภาค 3 โดยบัญชาการทหารพัฒนา มาให้รับชมกันครับส่วนจะมีอะไรน่าสนใจอย่างไรนั้นเชิญชมในช่วงกองทัพชวนรู้ครับ
ประเทศไทยกับสหรัฐอเมริกามีความสัมพันธ์ทางการทหารอันดีมายาวนานกว่า 180 ปี แม้ทั้งสองประเทศจะมีความแตกต่างทั้งในด้านภาษา ศิลปะวัฒนธรรม ความเป็นอยู่ และด้านอื่นๆ แต่ก็ได้มีการพัฒนาความสัมพันธ์อย่างแน่นแฟ้น ทั้งในด้านการเมือง เศรษฐกิจ และสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งความสัมพันธ์ในด้านการทหารนั้น นับได้ว่ามีความสัมพันธ์กันแน่นแฟ้นเป็นอย่างยิ่ง ประเทศไทยกับสหรัฐอเมริกาได้มีการฝึกและกิจกรรมทางการทหารต่างๆร่วมกันอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องมาโดยตลอด และเพื่อเป็นการกระชับมิตรภาพความสัมพันธ์ระหว่างกองทัพไทยและกองทัพบกสหรัฐอเมริกาให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นในระหว่างวันที่ 30 มิถุนายน ถึงวันที่ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมากองบัญชาการกองทัพไทยได้มอบหมายให้หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยสำนักงานพัฒนาภาค 3 และหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 32 นำคณะนักเรียนนายร้อยสหรัฐอเมริกาเข้าศึกษาดูงานชุมชนและวัฒนธรรมไทยในจังหวัดเชียงใหม่เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในด้านต่างๆทั้งในด้านการช่วยเหลือประชาชนด้านภาษาและสนับสนุนโครงการของหน่วยที่มีต่อชุมชนซึ่งหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 32 ได้นำคณะนักเรียนนายร้อยสหรัฐศึกษาดูงานและร่วมกิจกรรมการช่วยเหลือประชาชนตามภารกิจของหน่วยหลายแห่งได้แก่ การศึกษาระบบประปาภูเขาวิถีชุมชนบนที่สูงซึ่งเป็นการจัดหาแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคแบบภูมิปัญญาท้องถิ่นณบ้านสันติวนาตำบลหนองบัวอำเภอชัยปราการ การร่วมกิจกรรมการก่อสร้างภาชนะเก็บน้ำที่บ้านแม่จรตำบลเชียงดาวอำเภอเชียงดาว ร่วมกิจกรรมการก่อสร้างและติดตั้งถังเก็บน้ำ PE ที่ศูนย์เด็กเล็กตำบลหลงขอดอำเภอพร้าว การร่วมกิจกรรมโครงการฟื้นฟูสภาพพื้นที่ต้นน้ำร่วมกับชุมชนในพื้นที่บ้านหลวงตำบลหลงขอดอำเภอพร้าว การร่วมกิจกรรมบวชป่า ปลูกป่า ปล่อยปลา การก่อสร้างฝายชะลอน้ำกับชุมชนพื้นที่ต้นน้ำ บ้านสันหกฟ้า ตำบลสันทราย อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกิจกรรมการบูรณะวัด ทิพย์อัปสรอมรอินทร์ วัดน้อยวังสแกง อำเภอเวียงหนองล่อง จังหวัดลำพูน และการศึกษาดูงานการดำเนินงานของศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 32 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่อีกด้วย ส่วนในการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในด้านภาษานั้น หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 32 ได้นำคณะนักเรียนนายร้อยสหรัฐ จัดกิจกรรม ร่วมกับครูและนักเรียนจากในโรงเรียนในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วย ได้แก่ โรงเรียนชาวไทยภูเขา หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 32 โรงเรียนบ้านหลวง อำเภอพร้าว โรงเรียนบ้านนาหวาย โรงเรียนเชียงดาววิทยาคม โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เชียงดาว และศูนย์เด็กเล็ก ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ นอกจากนี้ คณะนักเรียนนายร้อยสหรัฐยังได้ทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ต่างๆ ร่วมกับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 32 ประชาชน ส่วนราชการ และภาคเอกชนในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นการร่วมกิจกรรมอำเภอยิ้มเคลื่อนที่บริการประชาชน การร่วมเรียนรู้วิถีชีวิตชุมชน เรียนรู้การดูแลสุขภาพแพทย์แผนไทย ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสันติวนา สิ่งสำคัญที่นักเรียนนายร้อยสหรัฐได้รับ จากการที่ได้มีโอกาสมาศึกษาดูงานในครั้งนี้ คือได้เรียนรู้วัฒนธรรม ประเพณีอันดีงาม และวิถีชีวิตชนบททางภาคเหนือของประเทศไทย ได้สัมผัสความงดงามของธรรมชาติ และน้ำใจอันงดงามของคนไทย รวมทั้งยังได้เรียนรู้และเข้าใจภารกิจของกองทัพไทย ในด้านการพัฒนาประเทศ และช่วยเหลือประชาชน ผ่านการปฏิบัติงานของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 32 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ซึ่งเป็นความมุ่งมั่นของกองทัพไทย ในการพัฒนาประเทศไทย ให้เจริญก้าวหน้า อันจะนำมาซึ่งความผาสุกของประชาชนอย่างยั่งยืน